ท็อปห้าทีค่ะ no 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 อย่า อุ้มไม่ได้อยู่ในฐานะคนที่จะเคาะนะ เคาะว่าใครเป็นผู้เข้ารอบ อุ้มเป็นรุ่นพี่นะคะ อุ้มไม่สามารถเคาะหรือเลือกได้ว่าจะให้ใครมงนะ เพราะว่าอุ้มขอเลือกที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆดีกว่านะคะ ไม่ขอที่จะให้ใครเป็นคนที่ชนะนะ แต่ถ้าใครน้องคนไหนที่อยากได้คำปรึกษาหรืออยากให้ช่วยมองภาพรวมมันเนี่ย อุ้ม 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 อุ้มช่วยที่จะพูดได้ อุ้ม อุ้มคอมเมนต์ได้นะคะ แต่ไม่ขอจัดใครเลย ทุกคนสามารถเป็นผู้ชนะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนสามารถเป็นผู้ชนะได้ทั้งหมดนะคะ ไม่อยากให้ใครก็ตามนะคะ ต้องมาเจอคำพูดที่ไม่ดี หรือไม่อยากให้น้องๆทุกคนแบบต้องเสียใจหรือเสียความรู้สึก หรือรู้สึกโดนบั่นทอน หรือ หรือรู้สึกโดนกดดัน อุ้มอยากให้ทุกคนแบบเต็มที่กับการประกวด การประกวดถ้าเราสนุกกับมัน ถ้าเราจอยมีความสุขผลงานในทุกๆรอบเราจะทำมันออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่าเราทำด้วยหัวใจไง เราทำด้วยความสุขมันจะออกมาได้ดีจริงๆ